กำลังจะกลับนครนายกก็คือกลับวันนี้ แล้วก็อยากได้ตัวท็อปไม้กล่องของทางร้าน แต่ของหมด แล้วก็คือลูกค้าจะอยากสั่งไว้ แล้วก็เขาก็อยากรีบใช้เนาะยักษ์ก็เลยโอเคพี่เดี๋ยวตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้ว เดี๋ยวยักษ์ขอ ทำสักชั่วโมงครึ่งได้ไหม ถ้าพี่รอได้ก็โอเครอได้เลยเพราะเขาจะไปธุระที่อื่นต่ออะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวรอติดตามครับว่าจะทำเสร็จทันไหม ในเวลา1ชั่วโมงครึ่งท็อปไม้
ไม่รู้ว่าจะทันไหมแต่ก็ต้องรีบกลับไปทำใช้เวลาเดินทางมาบ้านไม่เกิน 5 นาที มาถึงยาก็รีบเอาไม้มาวางจัดเรียง เพื่อจะเตรียมตัวแม็กดีนะยังมีสต็อกไม้ที่ทำเหลือไว้อยู่ต้องหาลายขึ้นหน้าให้สวยลายไหนไม่สวยก็จับลงล่าง แล้วก็ไปตีเส้นเพื่อจะแม็กเชือกทั้งสองฝั่งของยาก็อาจจะเอาไม้มาขัดไว้ตรงร่องเวลาแม็กอะจะได้ไม่ติดกันพองานเสร็จออกมาก็จะสวยดูดี เตรียมเชือกแล้วก็ไล่แม็กตามแนวที่เราขีดเส้นไว้ได้เลย พอแม็กเชือกเสร็จแล้วก็เตรียมขัดเก็บงาน อ่ะเสร็จเป่าฝุ่นให้เรียบร้อยเตรียมไปลงแลกเกอร์ แล้ววันนี้อากาศเป็นใจมากแดดจัดสุดๆ
ตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งแล้วเหลือครึ่งชั่วโมงเหลืออีกหน้าหนึ่งก็น่าจะเสร็จพอดีก็น่าจะทันอยู่ ก็เร่งละ <laughs> ร้อนมาก
พอเคลือบด้านหลังเสร็จก็ไปเคลือบด้านหน้าต่อเลย ที่ทำนานก็คือตอนลงแลกเกอร์นี่แหละอ่ะเสร็จเรียบร้อยสวยงามเตรียมส่งมอบ
นี่ ไป ชั่วโมงครึ่ง <laughs> โอเค เดี๋ยวไปพี่เขาน่าจะมาเอาที่ร้านแหละต้องรีบกลับร้าน
2,000 years later.
เฮ้ย มาจากไหนพี่นครนายก
ครับผม
ขอบคุณครับ